สอนได้เนี่ย ก็เฉพาะในส่วนที่เป็นมนุษย์ เทวดาพรหมเท่านั้น นอกนั้นเนี่ยท่านสอนไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยเวลาผ่านมา หลายชั่วคน มันก็มีมั่งนะคนที่พัฒนามาจาก สถานที่ต่างๆแล้วมาเกิด ในยุคหลังๆ 2,568 ปีเนี่ยเนาะ ก็เป็นที่เข้าใจ ถ้าเราเข้าถึงใน คำสอนของพุทธะ เราก็จะเข้าใจทั้งหมดนั่นแหละ ว่าพุทธองค์กล่าวอะไรไว้ บ้าง เมื่อเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าถึง ซึ้งถึงคำสอน เนี่ย เพราะนั้นเนี่ยคำสอนต่างๆเนี่ยที่ กล่าวต่อๆกันมาบันทึกไว้บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ สังคายนาบ้างอะไรบ้างเนี่ย เราก็มาดูสิว่า คำสอนใดที่เป็น ความเจริญ คำสอนใดที่ฟังแล้ว สนอหูเนาะ ฟังแล้วเนี่ย เป็นผู้รู้ไหม ผู้ตื่นไหม เบิกบานไหม คำต่างๆเหล่านั้น ถ้ามันยังไม่ เป็นความรู้เป็นความตื่นเป็นความเบิกบานเนี่ย เราก็ค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆทำไป ค่อยๆแนะนำกันไป นะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ อายุมากๆก็ค่อยๆแนะนำ คนรุ่นใหม่ๆแล้วที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะเหมือน กลองศึกของพระอนากะนั่นแหละ พระองค์กล่าวไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตตาหิ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัจจตัง ธรรมะ ที่เป็นสัจธรรม เมื่อปฏิบัติแล้ว ฟังแล้วเข้าใจแล้วเนี่ย แล้วเป็นปัจจตังหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มิจฉาวาจา ว่าพูดจา ส่อเสียดเพ้อเจ้อบ้าง มันก็เป็นปกตินะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้นะ ถ้าเราเจอเราก็เอาไหวก็ฟังไปก่อน ถึงคิวเราเขาให้พูดเมื่อไหร่ เราก็มีโอกาสเขาพูดไป ให้ทุกคนเข้าใจ ถ้ายังไม่ถึงคิวก็ไม่เป็นไรนะ วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องได้พูด ไม่งั้นก็เดือนหน้าปีหน้าก็ต้องได้พูดอยู่ดีนะ แต่ขอให้ห้องมันอยู่ ให้มีคนให้เราบอกให้เราแนะนำให้เราได้พูดได้กล่าวกัน ถ้าไม่มีคนนี่ไม่รู้จะไปบอกไปพูดไปสอนใครใช่ไหม โดยเฉพาะคนที่รู้ธรรม รู้สัจธรรม รู้ว่าธรรมคำนี้พูดแล้วเนี่ย สามารถเข้าใจได้ พูดแล้วเนี่ยสามารถเจริญได้ ประเสริฐได้เป็นกุศลนะ เป็นความ มั่งมี ฟังแล้วเจริญ เนี่ยคำพวกนี้ เราต้องค่อยๆค่อยๆเติมใช่ไหม นานๆจะได้เติมสักทีมีโอกาสก็ไม่เป็นไร มั่งเร็วมั่ง ให้เขาพูดเล่นพูดล้อกันไปบ้างอะไรไปบ้าง วันนี้ไม่ได้พูดวันหลังก็ได้พูดอย่างเงี้ย ไม่ต้องรีบพูดวันนี้ก็ได้ใช่ไหม เพราะว่าตัวเราเองยังฝึกมาตั้ง 20-30 ปีใช่ไหม บางคนฝึกมา 40-50 ปีก็ยังไม่เข้าใจเลย60 ปี 70 ปีไม่รู้ว่าพุทธองค์กล่าวอะไร เนี่ยบางทีมันก็เราเองก็เป็นเหมือนกัน นั้นเราก็ต้องเข้าใจคนอื่นเหมือนกัน แต่ว่าโอเคละวิธีสอนเนี่ยนะ บางทีพุทธองค์ก็งอนมั่งเหมือนกันเข้าป่าไป3 เดือนก็มีนะ ต้องไปตามง้อกันมาให้มาสอนใหม่ก็มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออยากรู้ธรรมเนี่ยนะ คนที่รู้ก็เดี๋ยวก็มันดีไปเองอ่ะเนาะเพราะว่านานาจิตตังในสังคมอ่ะนะใช่ไหม เชิญนะ อาจารย์แววว่าไง